และท้ายนี้นะคะมีกิจกรรมดีๆมาฝากกันค่ะ โดยทางช่อง เจ็ด เอช ดี ของเรานะคะ ขอเชิญชวนแฟนๆ ตกแต่งการ์ดอวยพรออนไลน์สุขใจวันสงกรานต์ค่ะ พร้อมกับส่งมอบคำอวยพรและก็ความสุขให้กับคนที่เรารักนะคะ ผ่านการ์ดอวยพรน่ารักสดใสในสไตล์ของคุณผู้ชม แล้วก็โพสต์ลงใน Facebook พร้อมกับติด แฮชแท็ก เจ็ด เอช ดี รักประเพณีปีใหม่ไทย สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และอย่าลืมเปิดเป็นสาธารณะด้วยนะคะ การอวยพรไหนโดนใจแอดมินก็รับเสื้อจากสสสไปเลย ยี่สิบ รางวัลด้วยกันค่ะ
จบข่าวแล้วนะคะ ติดตามชมเส้นทางบันเทิงและมวยวันลุมพินีต่อนะคะ
พุทธศาสนสุภาษิตในวันนี้ค่ะ ธัมโมเสฏโฐ ชเนตัสมิง ธรรมะเป็นสิ่งประเสริฐสุดในหมู่คน
และปิดท้ายวันนี้นะคะ ไปดูบรรยากาศสงกรานต์เริ่มแล้วในหลายพื้นที่ค่ะ มีทั้งทำบุญตักบาตรเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในวันขึ้นปีใหม่ไทย และการเล่นน้ำสงกรานต์ตามเมืองท่องเที่ยว ทั้งภาคเหนือภาคใต้ของนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ ทุกจุดเป็นไปอย่างสนุกสนานท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนอบอ้าวนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เป็นวันสงกรานต์ชาวไทยทุกท่านทำบุญด้วยใจศรัทธา จะไป ปล่อยนกหรือว่าปล่อยปลาจะสนพุทธาปรารถนาสิ่งดี บุญกุศลเกิดมี ร้องสงกรานต์กันให้เปรมปรีตามประเพณีแบบไทยเราสักวัน
วันนี้เป็นวันสงกรานต์ชาวไทยทุกท่านมีงานสำราญสุขสันต์ หนุ่มสาวสาดน้ำให้พรสักกันดื่มด่ำในสัมพันธ์ไม่เดียดฉันพวกใด การละเล่นแบบไทย